456นะคะ วันนี้เรามา on tour กันนะคะ ที่ชลบุรีนะคะ ภาคตะวันออกนะคะ ก็ วันนี้ก็มาเรียนกันแบบ 20 คนได้เลยนะคะสำหรับ มาครั้งแรกเนาะการ on tour ของ 456 ครั้งแรก
แล้วเราจะไปที่อื่นอีกนะคะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะตามไปทุกจังหวัดนะคะ เพราะว่า 456 มีทั่วประเทศเลยค่ะ เราจะตามไปสอนถึงต่างประเทศดี
ดีมาก
ฝั่งนี้เป็นไงบ้างหู ใส่แบบไหนดี เติมเงิน บัตรเดบิตได้ไหม เออใช้ทูเลยค่ะ
I move aside and I'll come crashing through. You can try and hang on, but I'm